Hola, hola a todos. Bienvenidos a Spanish Ka Sis ค่ะซิสกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากวิดีโอไปสักพักหนึ่งเลย เพราะว่ามัวแต่ทำโพสต์ลงเพจนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันก็ติดตามกันได้ที่เพจ Facebook Page นะคะ Spanish Ka Sis นะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ แล้วก็มี Instagram มี TikTok ด้วยจริงๆนะ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนละกัน <laughs> แค่นี้ก็ทำไม่ทันแล้ว โอเค ก็วันนี้นะคะซิสมีเรื่องที่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเนาะ แล้วก็ คิดว่าทุกคนน่าจะยังไม่รู้หรือเปล่า <laughs> ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ์ตูนดิสนีย์ค่ะ แต่ว่าเป็นชื่อของการ์ตูนดิสนีย์ที่เป็นชื่อในภาษาสเปนเนาะสำหรับวันนี้ซิสก็มีมาให้ทั้งหมด 9 เรื่องด้วยกันนะคะ แล้วก็เรื่องไหนที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยมันอาจจะเป็นชื่อที่มันแบบเหมือนกับภาษาอังกฤษก็เลยไม่ได้ยกมาพูดในวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือ 101 ดัมเมเชียนนะคะสำหรับ เรื่องนี้นะในภาษาอังกฤษในภาษาสเปนนะคะ เราจะเรียกว่า Ciento un Dálmatas ก็คือ 101 ดัมเมเชียนนั่นเองนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 2 ค่ะ เป็นเรื่อง Alice in Wonderland เนาะ ก็ภาษาสเปนนะคะ เราเรียกว่า Alicia en el País de las Maravillas Alicia en el País de las Maravillas Maravillas นะคะ ก็คือ Maravilla แปลว่าเหมือนแบบมหัศจรรย์เนาะ ก็เทียบได้กับคำว่า wonder ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ แล้วก็ el país ก็คือเหมือนเป็นประเทศนะคะ ในที่นี้ก็อาจจะเป็นเหมือน เปรียบเทียบได้เหมือนคำว่า land นั่นเองเนาะ ก็เลยเป็นคำนี้นะคะ แล้วก็ Alicia เนี่ยก็ชื่อก็คือเป็นชื่อ Alice ที่เขาเรียกในภาษาสเปนเนาะ โอเคสำหรับเรื่องที่ 3 นะคะ เป็น Beauty and the Beast นะคะ ก็คือโฉมงามกับเจ้าชายอสูรใช่ไหม ในภาษาไทยเนาะ น่าจะใช่นะคะ ก็สำหรับในภาษาสเปนนะคะ เรียกว่า La Bella y la Bestia Bella ก็คือคนสวยนะคะ แล้วก็ Bestia นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภาษาไทยแปลว่าอะไร ถ้าใครรู้ก็บอกกันด้วยนะคะ โอเค ต่อไปเรื่องที่ 4 นะคะ เรื่อง Cinderella นะคะ มีใครชอบบ้าง ซิชอบมากเลยตอนเด็กๆนะคะ ชอบดู แล้วก็แบบตอนเด็กๆก็จะฝันว่าอยากเป็นเจ้าหญิงใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ไม่อยากเป็นเจ้าหญิงแล้วนะคะ อยากเป็นคนรวยนะ โอเคสำหรับเรื่องซินเดอเรลล่านะคะ ในภาษาสเปนเรียกว่านะคะ Cenicienta Cenicienta นะคะ ก็ซินเดอเรลล่านั่นเองเนาะ โอเค เรื่องต่อไปค่ะ เรื่องที่ 5 นะ The Lion King The Lion King ในภาษาสเปนนะคะ เราจะเรียกว่า El Rey León นะคะ El Rey เนี่ยก็คือพระราชานั่นเองนะคะ แล้วก็ León ก็แปลว่าสิงโตนะคะ รวมกันแล้วก็เป็น The Lion King นั่นเองเนาะ โอเค เรื่องที่ 6 ค่ะ เรื่องที่ 6 ก็เป็นเรื่องที่ซิชอบมากเหมือนกันชอบเพลง เพลงเขาน่ารักมากนะคะ ก็คือ The Little Mermaid นั่นเองนะคะสำหรับในภาษาสเปนนะ เขาเรียกว่า La Sirenita La Sirenita นะคะ ก็คือเหมือนเป็นนางเงือกตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าคำที่ เรียกนางเงือกเฉยๆเนี่ยเราจะเรียกว่า La Sirena นะคะ ก็คือนางเงือกเนาะ ต่อไปนะคะเรื่องที่ 7 ค่ะ มีใครชอบโกหกไหม <laughs> คิดว่าไม่น่าจะมีแต่ว่าอย่าโกหกนะ เดี๋ยวจมูกจะยืดอย่างนี้นะคะ ก็ Pinocchio นั่นเองนะคะสำหรับ Pinocchio ในภาษาสเปนนะคะ จะเรียกว่า Pinocho Pinocho นะคะ Pinocho ก็คือ Pinocchio นะคะ แล้วก็เรื่องที่ 8 นะคะ ก็คือเรื่องเจ้าหญิงนิทรานั่นเอง Sleeping Beauty นะคะสำหรับเรื่องนี้ในภาษาสเปนเราจะเรียกว่า La Bella Durmiente La Bella Durmiente Durmiente แปลว่ากำลังหลับนะคะ sleeping เนาะก็ Bella ก็คือคนสวยอีกแล้วนะคะ คนสวยกำลังนอนหลับเนาะ <laughs> La Bella Durmiente นะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ชื่อยาวนิดนึงนะคะ Snow White กับคนแคระทั้ง 7 นะคะ ในภาษาสเปนจะเรียกว่า Blancanieves y los siete enanitos นะคะ Blancanieves y los siete enanitos enanitos ก็คือคนแคระหลายๆคนนั่นเองนะคะ ก็ Snow White กับคนแคระทั้ง 7 ก็ยังไงลองเอาชื่อที่ซิสให้นะคะ ไป search ดูใน YouTube ก็ได้เนาะ จะได้ดูการ์ตูนเป็นภาษาสเปน แล้วก็ได้ฝึกฟังด้วยไปในตัวนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์บอกซิสได้เลยด้านล่างเดี๋ยวซิสมาอ่านนะ แล้วก็ ฝากช่องของ Spanish Ka Sis ด้วยนะคะ จะพยายามอัพวิดีโอให้บ่อยขึ้น ก็ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยเนาะ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้ข้างใต้นะคะสำหรับวันนี้ซิสไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ Adios, nos vemos. Bye.